หุ้นสหรัฐยังไหวไหมในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ จะ Recession หรือ Soft Landing ลงทุนกลุ่มไหนดี ติดตามได้ที่คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beauty Investor วันนี้มาพบกับนิกกี้เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เนี่ยนิกกี้จะมาสรุปมุมมองภาพรวมการลงทุนหุ้นสหรัฐอเมริกาให้ฟังกันค่ะ จะได้รู้กันแบบชัดๆไปเลยนะคะว่าเงินเฟ้อลงจริงไหม จะเกิด Soft Landing หรือเปล่านะคะ และเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยกี่ครั้ง รวมไปถึงจะมีตัวเลขให้ดูด้วยค่ะว่าหุ้นสหรัฐอเมริกาจะไปต่อหรือไม่ และควรซื้อกลุ่มไหนดีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย มาดูที่ภาพรวมเศรษฐกิจกันก่อนเลยนะคะ ปีนี้ต้องบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตชะลอตัวลงค่ะ แม้ว่าจะไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ และน่าจะเป็นการเกิด soft landing มากกว่านั่นเองนะคะ โดยสามารถดูได้จากรูปแรกทางด้านซ้ายมือกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวเลขของ จี ดี พี รายไตรมาสค่ะ จะเห็นได้ว่าในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง แล้วก็ไตรมาสที่สองของปีนี้นะคะ เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเติบโตค่อนข้างต่ำ อยู่ที่ ศูนย์จุดหก และ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก่อนที่จะค่อยๆเริ่มฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังนั่นเองนะคะ ขณะที่ในรูปขวามือกันบ้างนะคะ ก็มีโอกาสเกิดเศรษฐกิจถดถอยในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า จะพบว่าค่อยๆปรับตัวลงจากสักประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว มาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้นั่นเองค่ะ ในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ โดยรวมเนี่ยยังถือว่าออกมาได้ดีกว่าที่คาดการอยู่ค่ะ ดูได้จากรูปแรกทางด้านซ้ายมือกันก่อนเลยนะคะ โดยกราฟเนี่ยนะคะ มีชื่อว่า Citi Economic Surprise นะคะ ซึ่งจะบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาจริงๆนั้นเนี่ยดีกว่าหรือว่าแย่กว่าคาดนั่นเองค่ะ ถ้าอยู่เกินศูนย์แปลว่าดีกว่าคาด แต่ถ้าต่ำกว่าศูนย์แปลว่าแย่กว่าคาดนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นเส้นสีแดงอยู่สูงกว่าศูนย์อยู่นะคะ แต่ว่าเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วค่ะ สะท้อนว่าตัวเลขยังดีกว่าคาดอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็เริ่มดีกว่าคาดน้อยลงเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ ขณะที่รูปทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นตัวเลขของ พี เอ็ม ไอ หรือว่าตัวเลขผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ จะมีทั้งหมดสองเส้นด้วยกันนะคะ เส้นสีฟ้าก่อนละกันค่ะ ก็คือภาคการผลิตอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็เส้นสีส้มคือภาคบริการนั่นเองค่ะ ถ้าอยู่สูงกว่า ห้าสิบ นะคะ แปลว่าขยายตัว แต่ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ นะคะ แปลว่าหดตัวค่ะ ดังนั้นถ้าเราสังเกตดูนะคะ จะเห็นได้ว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ มาตั้งแต่ไตรมาสที่สามของปีที่แล้วแล้วนะคะ สะท้อนว่าภาคการผลิตของสหรัฐอเมริกายังคงหดตัวอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ ขณะที่เส้นสีส้มนะคะ หรือว่าภาคบริการเนี่ยยังอยู่เกิน ห้าสิบ อยู่นะคะ หรืออยู่ในโซนที่เรียกว่าขยายตัวนั่นเองค่ะ สะท้อนว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเติบโตได้แข็งแกร่งอยู่นะคะ มาจากภาคบริการเป็นหลักเลยล่ะค่ะ ทีนี้มาดูกันที่ภาคการผลิตกันต่อนะคะ รูปแรกเลยเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะ จะเห็นว่าในช่วงหลังๆเนี่ยตัวเลขเริ่มติดลบติดต่อกันหลายเดือนแล้วล่ะค่ะ บ่งชี้ว่าภาคการผลิตเนี่ยหดตัว ขณะที่รูปทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นตัวเลขสั่งซื้อสินค้าคงทนใหม่ ซึ่งพวกนี้นะคะ หมายถึงการซื้อพวกเครื่องจักรรถยนต์นะคะ หรือแม้อุปกรณ์ต่างๆที่อายุการใช้งานค่อนข้างยาวนานนั่นเองค่ะ ถ้ามีการซื้อเพิ่มขึ้นเยอะนะคะ แสดงว่าบริษัทกล้าที่จะลงทุนค่ะ เพราะคิดว่าเศรษฐกิจจะเติบโตได้ดีนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงหลังๆนะคะ ยอดคำสั่งซื้อเนี่ยค่อยๆปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องบ้างแล้วนะคะ ข้ามมาที่ภาคบริโภคกันบ้างนะคะ รูปแรกเลยเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าตัวเลขยอดค้าปลีกสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นแบบรายเดือนนะคะ ส่วนสีแดงเทียบกันไปเลยค่ะแบบปีต่อปีนะคะ เราก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าเทรนด์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่ายอดค้าปลีกเริ่มเติบโตน้อยลงเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ายังคงเติบโตได้อยู่นะคะ สะท้อนว่าภาคบริโภคหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยยังแข็งแรงอยู่ค่ะ แม้ว่าจะเจอกับภาวะเงินเฟ้อก็ตามนะคะ ขณะที่รูปทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะ เราก็จะเห็นอีกว่าตอนนี้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นต่อภาวะเศรษฐกิจมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่ามองว่าเศรษฐกิจจะยังคงไปต่อนั่นเองค่ะ ถ้าถามว่าทำไมผู้บริโภคยังจับจ่ายใช้สอยได้อยู่นะคะ คำตอบก็คือหน้านี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปดูกันที่รูปแรกกันก่อนค่ะ สีฟ้าก็คือรายได้ส่วนบุคคลนะคะ ส่วนสีแดงคือรายจ่ายส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ เส้นสีฟ้าเนี่ยมันอยู่สูงกว่าเส้นสีแดงมาโดยตลอดนะคะ สะท้อนว่ารายได้มากกว่ารายจ่ายนั่นเองค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าคนเนี่ยมีเงินเหลือมาซื้อของฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ ส่วนในด้านขวามือนะคะ จะเป็นในส่วนของอัตราการออมเงินค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้อัตราการออมเงินของคนสหรัฐอเมริกาอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าได้เงินมาเท่าไหร่ก็แทบจะไม่พอใช้เลยแหละค่ะ เพราะอาจจะอัดอั้นที่ถูกล็อกดาวน์ในช่วงโควิดมานานนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับอัตราการออมในอดีตแล้ว นิกกี้มองว่ามีโอกาสที่คนสหรัฐอเมริกาจะเริ่มลดการใช้จ่ายแล้วก็มาเก็บเงินมากขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นการบริโภคที่เคยแข็งแกร่งมากๆเมื่อปีที่แล้วก็จะค่อยๆชะลอตัวลดลงมาค่ะ เพราะเราไม่สามารถใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปได้ตลอดนะคะ มันจะต้องมีบางช่วงที่เราต้องเก็บเงินกันบ้างละค่ะ มาต่อกันที่อัตราเงินเฟ้อนะคะ แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อในเดือนธันวาคมเนี่ยจะออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์ก็ตามค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไปดูแนวโน้มกันบ้างนะคะ ก็จะพบว่าเงินเฟ้อปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ดูได้จากรูปทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ จะเห็นตัวเลข Core ซี พี ไอ หรือว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานค่ะ ส่วนเส้นสีฟ้านะคะก็คือเป็นแบบรายเดือน ส่วนสีแดงจะเป็นแบบรายปีนั่นเองค่ะก็จะพบว่าทิศทางเนี่ยมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่นเดียวกับรูปทางด้านขวามือเลยที่เป็น พี ซี อี หรือว่าดัชนีรายจ่ายส่วนบุคคลค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเฟดเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับตัวเลขนี้มากกว่า ซี พี ไอ ค่ะ สีน้ำเงินคือ พี ซี อี ทั่วไปนะคะ ส่วนสีส้มก็คือ Core พี ซี อี ค่ะ ซึ่งจะไม่รวมอาหารแล้วก็พลังงานค่ะ เราก็จะพบว่าทั้งคู่เนี่ยมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยตัวเลข พี ซี อี ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ และตัวเลข Core พี ซี อี เนี่ยก็ใกล้จะต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเข้าใกล้เป้าหมายเงินเฟ้อของเฟด สองเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ มาดูกันที่เงินเฟ้อผู้ผลิตกันบ้างนะคะ ซึ่งเงินเฟ้อในกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นต้นทุนของผู้ผลิตนั่นเองค่ะ ถ้าต้นทุนผู้ผลิตเพิ่มขึ้น ผู้ผลิตก็จะมีแรงจูงใจนะคะ ให้เพิ่มราคาสินค้า แล้วก็ทำให้เงินเฟ้อผู้บริโภคปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเราไปดูรูปแรกทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเงินเฟ้อผู้ผลิตค่ะ เส้นสีแดงจะเป็นตัวเงินเฟ้อทั่วไปค่ะ ส่วนเส้นสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นเงินเฟ้อพื้นฐานนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าหลังๆนะคะ เงินเฟ้อผู้ผลิตเริ่มติดลบแล้วนั่นเองค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าต้นทุนของผู้ผลิตนะคะ เริ่มปรับตัวลงแล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ แรงจูงใจให้ขึ้นราคาสินค้าก็จะไม่มีแล้วนั่นเองค่ะ ขณะที่รูปทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นราคาสินค้านำเข้า ซึ่งก็จะมีผลต่อเงินเฟ้อทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคค่ะ ก็จะเห็นว่าหดตัวต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วง สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ ดังนั้นแรงกดดันต่อเงินเฟ้อจากต้นทุนสินค้าต่างๆได้หายไปแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งเงินเฟ้อในกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ เราเรียกกันว่า cost push inflation ค่ะ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะคะ ตอนนี้สหรัฐอเมริกาเกิดเงินเฟ้อจาก demand pull เท่านั้นค่ะ เพราะว่าภาคบริโภคนะคะยังคงแข็งแกร่งอยู่ค่ะ เรามาต่อกันที่ภาคแรงงานกันค่ะ นิกกี้เอารูปการปลดพนักงาน แล้วก็การเปิดรับสมัครงานมาให้ดูกันค่ะ เราไปดูรูปทางด้านซ้ายมือกันก่อนเลยนะคะ เป็นรูปแรกค่ะ สีแดงก็คือการประกาศปลดพนักงานค่ะ ส่วนเส้นสีฟ้านะคะ ก็คือการเปิดรับพนักงานนั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าการประกาศปลดพนักงานพุ่งขึ้นนะคะ ในช่วงของต้นปี สองพั พันยี่สิบสาม ซึ่งก็คือเป็นช่วงที่เราได้เห็นการประกาศปลดพนักงานจากบริษัทเทคยักษ์ใหญ่นะคะ ออกมาเต็มไปหมดเลยแล้วค่ะ ก่อนที่จำนวนการปลดพนักงานเนี่ยจะลดลงในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติค่ะ เพราะว่าในช่วงปลายปีนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วง High Season บริษัทเนี่ยก็จะไม่ค่อยกล้าปลดพนักงานนะคะ แต่จะเป็นในช่วงของการลดชั่วโมงการทำงานมากกว่านั่นเองค่ะ ดังนั้นหลังจากนี้นะคะก็จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยละค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยก็จะเริ่มออกจากช่วง High Season กันแล้วนะคะ ดังนั้นตัวเลขการลดพนักงานอาจจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วอีกรอบหนึ่งละค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับตำแหน่งการเปิดรับสมัครงานใหม่นะคะ หรือว่าเส้นสีฟ้าเนี่ย อันนี้จะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่ามีการประกาศรับสมัครงานลดลงเรื่อยๆมา สอง ปีเต็มๆแล้วละค่ะสอง ปีเต็มๆเลยนะคะ ซึ่งก็จะค่อนข้างสอดคล้องกับการจ้างงานในรูปทางด้านขวามือนะคะ โดยเส้นสีส้มค่ะ คือการจ้างงานนอกภาคการเกษตร หรือว่า non farm payroll นะคะ ที่มีการปรับตัวลงมา สอง ปีติดต่อกันแล้วนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานกันบ้างค่ะ เส้นสีแดงในรูปทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องนะคะ ส่วนเส้นสีฟ้าจะเป็นผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนั่นเองค่ะ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ มีความเกี่ยวข้องกัน ถ้าตกงานครั้งแรกนะคะ ก็จะไปอยู่ที่เส้นสีฟ้าก่อนค่ะ และถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้านะคะ คนนี้ยังหางานไม่ได้ก็จะถูกย้ายไปอยู่ที่เส้นสีแดงนั่นเองค่ะ ดังนั้นรูปนี้บอกอะไรเรานะคะ บอกว่าการตกงานครั้งแรกเนี่ยไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ค่ะ ยังคงนิ่งๆอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าการขอสวัสดิการต่อเนื่องเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ หมายความว่าคนตกงานแล้วยังหางานทำไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ซึ่งจะต่างจากเมื่อก่อนนะคะ ที่เส้นสีแดงไม่ค่อยปรับตัวขึ้น เพราะว่าตกงานปุ๊บเดี๋ยวก็หางานทำได้ใหม่นั่นเองค่ะส่วนรูปทางด้านขวามือกันบ้างนะคะ รูปนี้เนี่ยต้องบอกว่าเฟดเนี่ยพูดถึงอยู่บ่อยๆเลยแหละค่ะ แทบจะทุกการประชุมเลยด้วยซ้ำนะคะ ตัวเลขนี้ก็คืออัตราส่วนตำแหน่งงานเปิดใหม่เมื่อเปรียบเทียบกับคนตกงานค่ะ ถ้าเยอะหมายความว่ามีงานเพียบเลยละค่ะ หรือว่าคนตกงานน้อยนะคะ แต่ถ้าน้อยแปลว่างานที่เปิดรับเนี่ยก็จะมีน้อยลงค่ะ หรือว่าคนว่างงานค่อนข้างเยอะค่ะ ช่วงพีคๆนะคะ ตัวเลขนี้เนี่ยจะขึ้นไปถึงสองเท่า หมายความว่าคนตกงานหนึ่งคนมีงานว่างถึงสองตำแหน่งด้วยกันค่ะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่างานเนี่ยมันหาง่ายมากค่ะ แถมเลือกงานได้อีกต่างหากนะคะ ดังนั้นคนตกงานสามารถเรียกค่าตัวหรือว่าค่าจ้างแพงๆได้ด้วยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วละค่ะ ตัวเลขดังกล่าวนะคะ ลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หมายความว่า งานเนี่ยเริ่มหายากมากขึ้นค่ะ แล้วก็การต่อรองค่าจ้างก็ทำได้ยากมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นแล้วมาปิดจบภาคแรงงานหน้านี้เลยค่ะ รูปทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นอัตราการว่างงานค่ะ เราจะเห็นว่าค่อยๆเด้งขึ้นทีละนิดทีละนิดค่ะ แล้วรูปทางด้านขวามือนะคะ ก็คือค่าจ้างเฉลี่ยรายชั่วโมงค่ะ ก็มีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง สะท้อนว่าการต่อราคาค่าจ้างก็ทำได้น้อยลงจากที่บอกไปหน้าที่แล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ โดยภาพรวมค่ะเงินเฟ้อก็มีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ภาคแรงงานเนี่ยเริ่มเข้าสู่ความสมดุลมากขึ้นแล้วค่ะ คนตกงานไม่ได้พุ่งขึ้นมากนะคะ ค่าจ้างปรับตัวขึ้นในอัตราที่น้อยลงนั่นเองค่ะ เศรษฐกิจยังพอที่จะเติบโตได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เราเรียกว่าการเกิด soft landing ค่ะ และแบบนี้เฟดจะเอาอย่างไรต่อดีนะคะ นิกกี้เอาหน้านี้มาให้ดูกันค่ะรูปแรกจะเป็นการคาดหวังของตลาดต่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดนั่นเองนะคะ วิธีการอ่านกราฟก็ไม่ยากเลยละค่ะ เส้นสีฟ้าคืออัตราดอกเบี้ยคาดการณ์ให้ดูนะคะ ที่แกนทางด้านซ้ายมือค่ะ ส่วนแท่งสีแดงนะคะ ก็คือจำนวนการลดดอกเบี้ยกี่ครั้งค่ะ ให้ดูที่แกนขวามือนั่นเองค่ะ จริงๆต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยดูแค่สีแดงก็พอค่ะ เราก็จะเห็นว่าแท่งสีแดงเนี่ยอยู่ใกล้ลบหนึ่งที่การประชุมเดือนมีนาคมค่ะ สะท้อนว่าตลาดคาดว่า เฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกในช่วงของเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ ส่วนครั้งที่สองเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมค่ะ เพราะว่าแท่งสีแดงจะอยู่ใกล้กับลบสองนั่นเองค่ะส่วนตลอดทั้งปีนะคะ ให้ไปดูที่เดือนธันวาคมค่ะ เราก็จะเห็นได้เลยว่าแท่งสีแดงเนี่ยมันอยู่ใกล้กับระดับลบหก หรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าตลาดมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยหกครั้งในปีนี้ค่ะ แต่แต่แต่ต้องบอกว่าเฟดยังเห็นต่างอยู่ในตอนนี้ เพราะว่าเฟดเนี่ยส่งสัญญาณว่าอาจลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายแค่สามครั้งเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้าเฟดลดดอกเบี้ยน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ ตลาดหุ้นอาจจะมีการแกว่งได้บ้างนะคะ ส่วนตัวแล้วต้องบอกว่านิกกี้มองแบบนี้ค่ะ มองว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยประมาณสัก สี่ถึงห้า ครั้งมากกว่าค่ะ แล้วก็อาจจะเริ่มลดดอกเบี้ยครั้งแรกในช่วงของเดือนพฤษภาคมค่ะทีนี้เรามาดูรูปทางด้านขวามือกันบ้างนะคะ รูปทางด้านขวามือเนี่ยมีทั้งหมดสองเส้นด้วยกันนะคะ เส้นสีแดงคืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาอายุสองปีค่ะ ส่วนเส้นสีน้ำเงินก็คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเส้นสีแดงนะคะ มันมักจะปรับตัวขึ้นก่อนเส้นสีน้ำเงินเสมอๆเลยนะคะ แล้วก็มักจะปรับตัวลงก่อนเส้นสีน้ำเงินเช่นเดียวกันค่ะตรงนี้นะคะต้องบอกว่าสะท้อนว่าเส้นสีแดงก็คือ leading indicator นั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเส้นสีแดงปักหัวลงมาแล้ว ดังนั้นเส้นสีน้ำเงินก็ต้องตามมาติดๆนั่นเองค่ะ หมายความว่ายังไงยังไงนะคะ ก็จะต้องลดดอกเบี้ยอย่างแน่นอนละค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าจะลดช้าหรือว่าเร็วนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคงมีคำถามว่าอ่ะถ้าดอกเบี้ยเป็นขาลงแล้วนะคะ เราควรที่จะลงทุนอะไรดี นิกกี้เอาหน้านี้มาให้ดูกันค่ะ เส้นสีแดงก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปีนะคะ ส่วนเส้นสีฟ้าก็คือดัชนีหุ้นเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ที่เส้นสีแดงเนี่ยเป็นขาลงนะคะ หุ้นเทคหรือว่าเส้นสีฟ้ามักจะปรับตัวขึ้นได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ซึ่งรอบล่าสุดก็เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าเส้นสีแดงเนี่ยมีการปักหัวลงมาค่อนข้างเยอะค่ะ หลังจากที่ตลาดมองว่าเฟดจะต้องลดดอกเบี้ยหลายครั้งในปีนี้นะคะ ปรากฏว่าเส้นสีฟ้าก็พุ่งขึ้นทันทีค่ะ และอย่างที่นิกกี้เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่ายังไงยังไงแล้วเฟดก็ต้องลดดอกเบี้ยแน่ๆค่ะ หุ้นเทคก็ยังคงมีโอกาสไปต่อนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราไปดูผลตอบแทนรายปีกันบ้างค่ะ ในช่วง ยี่สิบ ปีหลังสุดนะคะ นิกกี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง ช่วงด้วยกันนะคะ สิบ ปีแรกกับ สิบ ปีหลังนั่นเองนะคะ แท่งสีฟ้าก่อนก็คือผลตอบแทนของ S and P ห้าร้อย นะคะ ส่วนแท่งสีแดงอ่าก็คือผลตอบแทนของหุ้นเทคค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในช่วง สิบ ปีแรกนะคะ ผลตอบแทนของหุ้นเทคเนี่ยชนะ S and P ห้าร้อย ค่ะ ห้า ปีเท่านั้นนะคะ หรือประมาณครึ่งๆเลยนะคะ แต่ว่าในช่วง สิบ ปีหลังสุดนะคะ เราก็จะเห็นได้เลยว่าหุ้นเทคเนี่ยชนะ S and P ห้าร้อย ไปทั้งหมด เก้า ปีเลยแล้วค่ะ มีแพ้แค่ปีเดียวเท่านั้น ซึ่งก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปีที่เฟดเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ นิกกี้มองว่าอีก สิบ ปีหลังจากนี้นะคะ หุ้นเทคเนี่ยจะยังคงชนะได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการมาของ เอ ไอ นะคะ Cloud Computing ก็ดี เอ อาร์ ก็ดี วี อาร์ ก็ดี Robotics และ อี วี ด้วยค่ะ ดูภาพยาวๆกันไปแล้วนะคะ มาดูที่ภาพสั้นๆกันบ้างค่ะ มีคนถามกันมาเยอะมากๆนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยหุ้นอเมริกาจะบวกต่อหรือเปล่านะคะ หน้านี้ค่ะต้องบอกว่าพอจะให้คำตอบได้ค่ะ รูปแรกก็คือการ survey sentiment นะคะของนักลงทุนค่ะ สีแดงก็คือมองว่าเป็นตลาดหมีค่ะ ส่วนสีฟ้าก็คือมองว่าตลาดเนี่ย neutral นะคะ หรือว่ากลางๆนั่นเองค่ะ ส่วนสีเขียวมองว่าเป็นตลาดกระทิงค่ะ หรือว่าขึ้นนั่นเองนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยสัดส่วนนักลงทุนที่มองว่าจะเป็นตลาดกระทิงเนี่ยกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะคะ ส่วนคนที่มองว่าตลาดเนี่ยน่าจะเฉยๆนะคะ มีอีกสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่มองว่าตลาดเนี่ยน่าจะแย่นะคะ เหลืออยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ดังนั้นโดยส่วนใหญ่นะคะ มองว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ไม่ทรงก็ขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้า sentiment ดีๆแบบนี้นะคะ ตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อในปีนี้ค่ะ ส่วนอีกสถิติหนึ่งนะคะที่อยากจะนำมาฝากกันค่ะ ก็คือการเลือกตั้งในปีนี้นั่นเองนะคะ ทางด้านขวามือค่ะจะเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยของหุ้น แล้วก็ตราสารหนี้ในปีที่สหรัฐอเมริกามีการเลือกตั้งค่ะ แท่งสีฟ้าก็คือหุ้นนะคะ แท่งสีส้มก็คือตราสารหนี้ไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นผลตอบแทนเฉลี่ยของปีที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะ จะเห็นได้ว่าหุ้นเนี่ยมีผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตราสารหนี้มีผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนคู่กลางนะคะ จะเป็นปีที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นคนเดิมชนะการเลือกตั้งนะคะหุ้นจะบวกได้เยอะขึ้นค่ะ มาเป็น สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตราสารหนี้กันบ้างนะคะ จะลดลงมาอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนขวาสุดนะคะ จะเป็นผู้ท้าชิงชนะการเลือกตั้งค่ะ กรณีนี้นะคะ ก็จะเป็นบวกน้อยที่สุดค่ะ ประมาณ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ส่วนตราสารหนี้เนี่ยจะเยอะสุดค่ะ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าเพราะเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองหรือรัฐบาลนะคะ นโยบายต่างๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่ต่อเนื่องเหมือนสมัยก่อนแล้วล่ะค่ะ ตลาดเลยจะไม่ได้ตอบรับเชิงบวกมากนักค่ะอีกสถิติหนึ่งบ้างนะคะ ที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังค่ะ ในปีที่มีการเลือกตั้ง หกสิบ ปีหลังสุดนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นบวกทุกปีเลยละค่ะ ยกเว้นแค่การเลือกตั้งในปี สองพัน กับปี สองพันแปด เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นปีที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ ดังนั้นถ้าเรามองว่าปีนี้ไม่ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก็น่าจะเป็นบวกได้นั่นเองค่ะนอกจากหุ้นกลุ่มเทคแล้วยังมีหุ้นกลุ่มอื่นอีกไหมที่น่าสนใจ นิกกี้บอกเลยค่ะว่ามีค่ะ หน้านี้คืออัตราการเติบโตของกำไรในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ และปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เราจะเห็นได้ว่า สี่ กลุ่มที่มีการเติบโตของกำไรสูงสุดก็คือ Healthcare นะคะ Technology Communication และ Consumer Discretionary นั่นเองค่ะ ซึ่งพวกนี้นะคะจัดให้เป็นหุ้นเติบโตนั่นเองค่ะ ดังนั้นนอกจากหุ้นเทคแล้วนะคะ หุ้นเติบโตก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจอยู่เช่นเดิมค่ะ ส่วนกลุ่มที่เป็นหุ้นวัฏจักรนะคะ กำไรจะเติบโตได้ค่อนข้างน้อยค่ะ เพราะว่ากำไรเนี่ยจะอิงกับภาวะเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งอย่างที่นิกกี้ได้เล่าไปค่ะ ปีนี้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะเติบโตได้ต่ำๆนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกพลังงาน อสังหาริมทรัพย์ วัสดุก่อสร้าง และการเงินนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นว่านิกกี้ค่อนข้างจะชอบหุ้นกลุ่ม growth มากกว่าหุ้นกลุ่มของ value นั่นเองค่ะเอาละค่ะ เรามาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือ valuation ค่ะ นิกกี้เอาตัวของ yield spread มาให้ดูกันค่ะ ซึ่งก็คือสีฟ้าๆในหน้านี้นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้จัก yield spread นะคะ มันคืออะไร มันก็คือส่วนต่างระหว่างอัตรากำไรของหุ้นนะคะ เทียบกับอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลค่ะ ถ้าเยอะหมายความว่าหุ้นมีความน่าสนใจมากกว่าพันธบัตรรัฐบาล แต่ถ้าติดลบนะคะ หมายความว่าพันธบัตรรัฐบาลมีความน่าสนใจมากกว่าหุ้นค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าถือพันธบัตรได้ดอกเบี้ยเยอะกว่าถือหุ้นนั่นเองนะคะ ถ้าในช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นว่าตอนนี้เนี่ย yield spread ของหุ้นสหรัฐอเมริกาเริ่มติดลบบางๆแล้วนะคะ หุ้นเนี่ยมีโอกาสร่วงเพราะว่าถือพันธบัตรเนี่ยได้ดอกเบี้ยสูงกว่า แต่ตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเรื่องราวเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เพราะว่าตลาดเนี่ยคาดว่าอีกเดียวนะคะ เฟดจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ส่งผลให้อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลร่วงลงมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ จนตอนนี้นะคะ yield spread กลับมาเป็นบวกได้แล้วค่ะ ทำให้แรงกดดันต่อตลาดหุ้นเนี่ยผ่อนคลายไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ในแง่ของดัชนีกันบ้างนะคะ นิกกี้เอา S and P ห้าร้อย มาให้ดูกันค่ะ รูปทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือการคาดการณ์กำไรต่อหุ้นของปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เราก็จะเห็นว่าทั้ง สาม ปีนะคะ กำไรของ S and P ห้าร้อย ไม่ค่อยถูกปรับลดแถมยังเห็นการปรับขึ้นเล็กๆอีกด้วยซ้ำนะคะ ขณะที่การเติบโตของกำไรในปีนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และปีหน้าอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนรูปทางด้านขวามือหรือว่า forward พี อี นะคะ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นเริ่มอยู่ในโซนที่แพงแล้วนั่นเองค่ะ ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณบวก หนึ่ง เอส ดี ค่ะ ส่วนของ NASDAQ กันบ้างนะคะ กำไรทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะค่อนข้างมีความผันผวนมากกว่าค่ะ แต่ในภาพรวมนะคะ ก็ยังมีการเติบโตได้ดีอยู่ค่ะ โดยในปีนี้นะคะ คาดว่าจะเติบโตถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในปีหน้าจะเติบโตถึง ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในแง่ของ forward พี อี ถือว่าแพงแล้ว เพราะว่าขึ้นไปสูงถึงบวก สอง เอส ดี นั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ โดยสรุปก็คือว่านิกกี้มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาในปีนี้นะคะ มีโอกาสเกิด soft landing ค่ะ แล้วเฟดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้วยนะคะ ในส่วนของตลาดหุ้นนิกกี้มองว่าไปต่อได้นั่นเองค่ะ โดยหุ้นกลุ่มที่ชื่นชอบนะคะ จะเป็นหุ้นกลุ่ม growth นะคะ หุ้นกลุ่ม tech แบบนี้ค่ะ ยังคงชื่นชอบอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเยอะอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้รอตลาดย่อก่อนดีกว่าค่ะ แล้วค่อยเข้าไปเก็บนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีเลย แนะนำให้เก็บก่อนหนึ่งไม้นะคะ อีกหนึ่งไม้เนี่ยรอตอนตลาดย่อดีกว่าค่ะ ส่วนทางด้านของตราสารหนี้กันบ้างนะคะ ตราสารหนี้โลกเนี่ยก็สามารถเก็บได้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ยิวที่สูงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ capital gain ด้วย เมื่อเฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ